ฉันไม่ได้ประโยชน์อย่างจากการว่าเรื่องนี้แต่ว่าทำไมถึงไม่จบไม่สิ้นวะแล้วภาพออกไปเหมือนกูเป็นคนพูดเรื่องบ้าๆมันไม่ใช่อ่ะอยากบอกมันไม่ใช่นะเธอมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอเห็นเลยสิ่งที่คุณเห็นนั้นคือละครสิ่งที่คุณนั้นเห็นมันคือละคร เคยบอก แต่ก็ไม่เคยพูดว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรล่ะเรา มีความเป็นคนพอ การที่รักลูกต้องมานั่งโพสต์ลงเฟซบุ๊กหรือว่ารักลูกรักลูก <laughs> ทำเพื่อลูก <laughs> รักโตเกียวนาริตะ กูจะโพสต์ลำลิ้นไว้หาที่แตกกูไม่ได้ใจกูอยู่ตัว รักนาริตะนะกูจะโพสต์ซูมืออะไรตัวใหญ่คนเสีย รักนาริตะรักโตเกียว <laughs> รักมากอยากเลียดากลูกสิบอกกูโพสต์ซูมืออะไรแต่คนเราไม่ต้องโพสต์เนาะแบบว่าถ้ารักจริงอ่ะคนเรารักจริงไม่ต้องโพสต์บ่อย เหนือบอกมันเป็นแปลกบอกมันเป็นแปลกเราจังไหนมันก็สร้างกูอยู่เดียวแหละจังไหนมันก็เป็นค่าตัวกูอยู่เดียวแหละ ก็เลยว่า การที่ฉันไม่ได้มาพูดว่ารักลูกแปลว่าเราไม่รักลูก แต่ไอ้เบิ้งเอาไอ้เบิ้งเอาให้ทุกคนเบิ้งเอาไอ้เบิ้งเอาลูก ให้เจ้าเบิ้งเอาซะ แต่ว่าคิดว่าข่อยเป็นคนรังแกคนเดียวข่อยบ่ยอม ข่อยถือว่าเปรียบทุกเรื่องข่อยบอกเลยเกิดเป็นคนมานี่ รักลูก อุ้ยกูอยากโพสต์ทุกเมื่อตื่นขึ้นมารักลูก มีความผิดกูก็รักลูกมีความชั่วกูก็รักลูก ให้ลูกเขาเติบโตเนี่ยให้ลูกเขาใหญ่ขึ้นน้องฟ้าเนี่ยให้ลูกเขา เส้นทางเขาเนี่ย แต่พ่อแม่กูขอดออกมาบ่มีพ่อแม่กูยังเป็นคนดีได้ดอก มันสิมาอันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้อะไร แต่แม่กับพ่อกูบ่เลี้ยงเชื่อกูยังเป็นคนดีได้ ใช่ไหม แม่ฉันไม่เคยเลี้ยงฉันเลยแม่กับพ่อฉันนี่เลิกกันนี่ ทำไมฉันเป็นคนดีได้ มันอยู่ที่นี่จ้า โอ้ กูอยากหัว ว่าอยากกูหัวข้างหลัง <laughs> อีหลี แม่กับพ่อฉันเลิกกันมาเรียนเป๊ะๆฉันเป็นคนดีได้ไงเอ้า ฉันทำไมถึงมีธุรกิจได้ขนาดนี้ทำไมถึงเติบโตเป็นคน มีความคิดได้ คิด ลองคิดดูดีๆนะ อย่าไปคิดอะไรมากเด็กมันโตมามันทุกวันนี้มันเก่งกว่าเราอีก เราเอาตัวเองให้มันรอดก่อนเอาตัวเองให้มันรอดแล้วประคับประคองตัวเองมันไปได้ก่อน อันนี้สำหรับผมเนาะ สำหรับผมพี่น้องเอามุจะบ้าเลยเอาคอมเมนต์ไม่ว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ใครมุจะว่าข่อยบ้าข่อยสิบ้ามุจะว่าข่อยแต่ว่าข่อยว่าบ้าเพราะว่าข่อยคิดว่าข่อยอยู่ของข่อยข่อยบ่เคยบุกมาน้ำไผ่มีแต่เขามาลาล่างข่อยแล้วข่อยก็ต้องตอบโต้เพราะกูตอบโต้ก็อ้าวกูรังแก ยังไง พวกสูเป็นหยัง พวกสูสิเศร้าบ่นี่พวกสูเป็นอีหยังพวกสูต้องการอีหยังสิดี ติดเงินติเงินบ่ให้บ่ได้เด้อ ต้องการอะไรสันดีขอเมียเขามาดู ต้องการอย่างสันดี การที่คนเรามีความผิดแล้ว ชอบ สมมติมันเหมือนกับว่า วันนี้คุณฆ่าคนตาย พรุ่งนี้คุณไปทำบาป ทำบุญ กรวดน้ำใส่บาตร มันลบไม่ได้จ้า เพราะคุณฆ่าคนตาย คุณขโมยของ ขโมยของเสร็จปุ๊บ ใส่บาตรดีกว่า หายแล้วบาปตัวนี้เหรอ ไม่ได้ บาปติดตัวมึงจนตาย บาปจะหายต่อเมื่อมึงสำนึก ไม่ใช่ว่ามึงไปทำบุญแก้บาป สำนึกบาปมันจะหาย ทุกอย่างต้องเริ่มจากจิตสำนึก ไม่ได้เริ่มจากทำไปแล้ว โอ้ย มื้อนี้กูไปลักของ สมมตินะ สมมติ วันนี้เราขโมยทองมา 10 บาท ขโมยทองเพื่อนมา พรุ่งนี้เช้าไม่มีใครรู้ เราไปทำบุญดีกว่า โพสต์ทำบุญดีกว่า ทำบุญเพื่อจะให้บาปที่กูขโมยทองมามันหาย มันไม่หาย แต่ถ้าเกิดจิตสำนึกคุณมันได้ เอาทองเขาไปคืน บาปหายนะ ขโมยทองมา 10 บาท เก็บไว้ แล้วก็เสี่ยงไว้ แล้วก็พอทองคำตัวเนี้ย หายไปแล้ว ไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ ว่ากูทำบุญถวายไปอีกเยอะๆ จะได้ทดแทนบาป ไม่หาย แต่ถ้าคุณเอาทองไปคืนเขา โอ้ พี่ขอโทษนะ พี่เก็บไว้อย่างนั้นนี้ นึกได้ ถึงแม้ในใจเราขโมยอะ ในใจเรามันขโมยใช่ไหม ใจเรามันขโมยทอง แต่ว่าพอเรานึกได้ว่าเราขโมย เราจะเปลี่ยนแผนดี เราจะเอาทองนี้ไปคืน อ่ะ เอามาคืน พี่เก็บไว้ พี่เห็นมันหล่น อันนี้คือการรีบหวนกลับตัวเอง โดยจากตรงนี้ แล้วบาปมันจะหาย อันบาปมันจะหายจริงๆ นะ บาปมันจะหายจริงๆ อันนี้ อย่าไปสนใจพวกคอมเมนต์บ้าๆ บอๆ พี่น้อง อย่าไปสนใจ หนูเลิศ อย่าไปสนใจคอมเมนต์บ้าๆ บอๆ นะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดกับเรื่องนี้ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามา แล้วอย่ามาพูด อย่ามาพูดนั่นนี่นู่น หยุดพูดถึงฉันได้แล้ว จริงๆ หยุดเอาฉันมาโหนกระแสโหนอะไรให้มันมีข่าวมีข่าว หากิน โอ้ย หากินไผมันเถิด อีหลี หากินไผมันเถิด อย่ามาหาวุ่นวาย สร้างภาพลักษณ์ว่ากูนั่นน่ะนี่ ว่ากูรังแกนั่นนี่ แล้วเบิ่งมึงงานแล้วบ่เซาจักเทื่อ กูอยากสะบักกอกอยู่ เฮ้ย คนหยังบ่ฮู้จักแพ้ คนเป็นบ่ฮู้จักหยังแพ้เจ้าของ สิชนะตลอดเวลาบ่ได้ ในเมื่อคุณแพ้เกม คุณก็ต้องแพ้ คุณก็ต้องเดินหน้าต่อไป คุณจะชนะให้ได้เหรอ มันไม่ใช่ คุณเสียไฮโล คุณสิบืนชนะมันก็บ่ได้ มึงเล่นไฮโล มึงยอมสิจะหน่อยไฮโล แล้วมึงเสียไฮโล มึงสิไปบืนเล่น มันก็บ่มีแต่เสีย คุณเล่นไฮโล คุณเล่นไฮโลแล้วคุณเสีย คุณต้องรีบลุก เล่นไพ่เสียต้องฟ้าวลุก แม่นเล่นต่อบืนต่อ คุณต้องชนะ มีแต่เสียกับหมด จริงๆ ในบางทีมันเกินไปอ่ะ มันเกินไป เรา คือ โอ้โห แล้วนักข่าวไปลงข่าว เพจต่างๆ ก็ไปลง มันไม่จบ เป็นไหมนะ นี่เป็น กูอยากถามว่าผู้ใดบ่จบ กูสว่างมาปอดกูอยู่ติ แม่กูก็อยู่นี่เด้อล่ะ มันมีคนเดียวติ ประเทศไทย มีคนเดียวคนนี้ติ กูเกิดมาอย่างกูข้ามสมองนี่ไม่ได้เกิดมาสู่ โอ้ย หึงหวงแหละ อันนี้ โอ้ โอ้ กูตลก กูตลกมาก อันนี้กูตลกจริงๆ พูดวันนี้ไป พูดไปนี่ วันนี้เพราะอะไร ไม่พูดก็เหมือนเดิม พูดก็เหมือนเดิม สุดท้ายแล้ว พูดดีกว่า <laughs> อย่ายอมเป็นตัวละครเลือกหนึ่งคนที่ให้เขาเล่นละครเถอะ เพราะเขาเล่นละครแล้ว เขาเหมือนโดนกระทำ เขาเหมือนโดนทำร้าย เหมือนเขาโดนกลั่นแกล้ง ทั้งที่มีแต่มารยา มีแต่ตอแหล มีแต่เล่นเรื่องให้คนสงสาร สาธุ มึงเป็นพระตลอดชีวิตนะ นั่นผู้ใดอยากเป็นหยังก็เป็นไปโลด ไผอยากเป็นคนดีก็ดี ใครว่าเจ้าของรวยก็รวย คันว่าเจ้าดีเจ้าก็ดี แต่ว่าคันเจ้าว่าเจ้าถืกกระทำ เจ้าก็จะถืกเบิดปีว่าซาที่เจ้าตามปากเจ้าเลย เจ้าจะโดน คนเราเนี่ยพูดอะไรไปเป็นงานดี ตื่นขึ้นมา โอ๊ย วันนี้มีความสุข เรามีความสุข วันนี้โดนแกล้ง กูจะโดนแกล้งอยู่เบิดชาติจนตาย วันนี้มีเงิน เขาก็จะมีเงิน มีเงิน เขาเป็นอะไรมันขึ้นอยู่กับปากเรา ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับปากเราหมด ไม่ใช่ว่า โอ้โห แบบ แล้วแบบฉันยอมให้คนด่ามาปีหนึ่งอะว่า ฉันน่ะเป็นคนไม่ดี เอามาแฉ เอาเรื่องในครอบครัวมาพูดในนี่ หนังมันยังมีแผ่นสองแผ่นสาม มีม้วน มีม้วน ม้วนอย่างนี้ แล้วคือ ฉันงงมากว่า ฉันเอาเปรียบ ทั้งที่ โอ้โห เพลงก็บ่ได้เงินนั่น เพลงก็ไม่เคยได้เงินด้วย ทุกอย่างฉันต้องหาเองหมด ฉันลงทุนเป็นเพลงไปอะ ไปคอมเมนต์กันในอะไรนะ ไปเม้นต์กันในเพจว่า อยากรู้ไหมว่าเพลงบั้งไฟแสนนี่ ต้นทุนชุดไม่ถึงพัน อ่ะ สมมติไม่ถึงพันแล้วยังไง ก็กูจ่าย ขอบคุณทุกคนยกเว้นกู บั้งไฟแสนนี่ เพลงนี้ จริงๆ ทั้งที่ฉันก็เป็นคนสั่งแต่งเพลง กูแล่นเต้นว่าสั่น กว่าเพลงสิดังได้ พอจบมาขอบคุณคนนั้นคนนี้ไม่ขอบคุณกู โอ้ย กูสิงึดแม่มึงอยู่ติ นะ บ่คือแม่กู แต่แม่กูก็บ่งึด ฉันงึดความถูกต้อง นี่ดิ ฉันไม่งึดใครเลย ต่อให้พ่อกับแม่ฉัน ฉันก็อิงแต่ความถูกต้อง ถ้าแม่ฉันผิด ก็ตามผิด แม่ผิดตามผิด ลูกผิดตามผิด ไม่อิงว่า อ๋อ เขาเป็นนี่ เราให้อภัยเขา เราไม่ว่าเขาผิด ผิดก็คือผิด เพราะคุณเป็นคนขี้โกง เห็นแก่ตัว นิสัยแย่ ข่อยเลยบอกว่า สาธุเด้อ ผู้ใดว่า ผู้ใดว่า ผู้ใดว่าเจ้าของบ่ดีก็บ่ดีไปโลด ผู้ใดว่าเจ้าของดี ครับ ผู้ใดว่าเจ้าของถืกกระทำ ก็ให้มันถืก บ่เปรียบว่าสาโลด ส่วนข่อยบ่ได้ว่าหยัง ข่อยมีแต่รวย รวย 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 แล้วก็รวย อันนี้สำหรับข่อยดิ สำหรับข่อย บางทีเขาก็คิดว่าเราเป็นเด็กแหละ เขาก็คิดว่าเราไม่กล้าทำนั่นทำนี่ เอานั่นเอานี่มาป้องกัน โอ้ คิดว่ากูไม่กล้า มันบางทีมันก็คนเรามันก็มีเส้นฟางสุดท้าย ว่าเขาเป็นเด็กน้อย ว่าเขาเป็นคน คือพื้นฐานเราเป็นคนจิตใจดีแหละ เราเป็นคนไม่ค่อยทำร้ายใคร เราเป็นคนไม่ค่อยกลั่นแกล้งใคร ไม่ทำเลยด้วยซ้ำ คือเขาก็รู้ว่าเราไม่ทำ เขาก็เลยกลายเป็นว่า กูฮู้ตับฮู้บีมันแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นจังซี่ นั่นแหละเขาฮู้เฮาไง เขาฮู้แก้วเฮา แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ไม่เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นคนนั่นแหละ เขาเลยกล้าเว้ากล้าทำกล้าคิดกล้าแค้นกล้าโพสต์กล้าเล่นละครกล้าต่อตลบตะแลงตอแหลไป กล้าตอแหลกล้าตลบตะแลงกล้าพูดไปทั่วทิศทั่วแดน ให้คนเชื่อ ให้สังคมเชื่ออย่างนั้น ทั้งที่เรื่องราวไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีเรื่องเนี้ยไม่มีอะไรเลยนะ มันก็ไม่มีอะไรเลย แต่อันนี้ โอ้โห คือบอกเลยว่า ไม่อยากให้คนคิดว่า ผมเป็นคนชอบเจ้าคิดเจ้าแค้นคน เพราะผมจะพูดจากใจผมเลยว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็จากที่พูดเลยเมื่อกี้เลย บ่ยอมให้คนมองว่ากูเป็นรังแกคนละ กูเป็นคนถืกรังแก คนที่มันมีความผิด เขาเรียกอะไรนะ วัวสันหลัง วัวสันหลังบะ เขายังก่อสันหลังบะบ่เกิน เขายังก่อสันหลังบะ เขายังก่อ
งัวสันหลังบะ
งัวสันหลังบะ มันสิมีแนวมาป่อง มาปก มาป้อง มากัน มาคุ้มเจ้าของไปตลอดเวลา อีพวกนี้คือพวกตอแหลเป็น บอกเลย บ่เคยบอกคำนี้เถื่อ บ่เคยบอกคำหยาบคาย แต่ว่าต้องพูด เพราะในเมื่อเขาคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีอยู่แล้ว เอาอยู่ว่าใคร
พี่เดียวอยู่ค่ะ
ในเมื่อเขาคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีอยู่แล้ว เขาต้องรู้ว่า เขาจะต้องรู้ว่า บางทีคนที่ยอมคนมาตลอดเวลา เขาอาจจะไม่ยอมก็ได้ จริง เพราะคุณคิดว่า เอาซื่อนิสัยข่อยนะ เขาฮู้แล้ว เขาฮู้ว่าข่อยเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยแบบสู้รบปรบมือกับผู้ใด เพราะข่อยเป็นคนที่ว่ายอมคน ข่อยเป็นคนยอมคนไงพี่น้อง เป็นคนยอมคน ปากร้ายแต่ใจดี ข่อยนี่ปากร้ายใจดี เขามาขอโทษหนึ่งโทษหนึ่งเขาก็ใจอ่อนแล้ว อันนี้สำหรับข่อยเนาะ ข่อยเป็นคนใจอ่อน ใจอ่อน ใจอ่อน ใจง่าย ใจดี แต่เพราะว่าใจดีนี่แหละ เพราะว่าใจดีนี่แหละ ก็เลยเฮ็ดให้เขาเอาเปรียบ ให้เขาเทไปทั่วได้ ไม่ใช่ว่าก่อนจะใจร้าย ไม่ใช่ว่าก่อนจะใจร้ายแล้วมันเป็นคนใจดี ไม่ใช่ว่าก่อนจะใจร้ายก็คือคนเคย ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ว่าก่อนจะเป็นคนใจร้าย แล้วถึงจะเป็นคนใจดี ไม่ใช่ดิ ก่อนจะเป็นคนที่รักตัวเอง ก็เป็นคนใจดีมาก่อน คืออะไร ก่อนจะรักตัวเองมากขนาดเนี้ย ก็เป็นคนใจดี ยอมมาทุกอย่าง ยอมเพราะอะไร หนึ่ง เห็นแก่หน้าลูก เขาก็หัว คือเขารู้เลยว่าเรารักลูก เขารู้เลยว่าเรารักลูก เขาจะเอาลูกมาเล่น จะเอาลูกมาเป็นโตกำบัง จะเอาลูกมาเป็นลูกเล่น ลูกชน ตลอดเวลา เพราะว่าอะไร รู้ว่าเราเป็นคนรักลูก จะเอาลูก เดาเขาได้ว่า นั่นแหละ คือพูดให้ฟังเลยว่า พูดให้ฟังเลยว่า ผมเป็นคนรักลูกเนาะ เวลาผมเจอลูกผมจะเป็นอ่อน จะเป็นอ่อน จะเป็นค่อยลง นั่นแหละทุกครั้งเลย เวลาเห็นเปิดไปเห็นรูปลูกเนี่ย ผมจะเป็นคนอ่อน เวลาเปิดเฟซไปปุ๊บ โอ้ เห็นรูปลูกก็จะอ่อนลง หรือมีปัญหาอย่าง ถ้ามีลูกเข้ามาของผม ผมจะอ่อน จะอ่อนทุกกรณีเลย นี่แหละคือข้อเสียของผมคือ ถ้ามีลูกเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมจะอ่อน ผมจะโอเค ผมจะยอม ผมจะผ่าน ผ่าน ผ่านทุกเรื่องราวที่ผ่านมานะครับ แต่ตอนนี้คือ แล้วแต่ แล้วแต่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ากูมานั่งคิดแล้ว ป้า ขนาดกู แม่กูก็บ่ได้เลี้ยงกูมา พ่อกูก็ปาแม่กู กูก็ใหญ่มานำย่ากูนะ บ่เคยมีพ่อแม่มาสั่งสอน กูเป็นคนดีได้นี่ว่า กูก็หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า หาเงินหาคำได้ มันบ่ได้ขึ้นนำพ่อนำแม่นี่ มันขึ้นนำตัวเจ้าของ นำแต่ขึ้นนำสันดานเจ้าของพร้อมตัวนี้ อันนี้พูดถึงตัวเอง พูดถึงตัวเองว่า ตัวเองก็ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมพ่อแม่ก็ไม่ได้มีแม่ก็ไม่ได้แม่ก็มาดูแลประคบประหงมอะไรแม่ไม่ได้มาสั่งสอนอะไรก็อยู่กับย่ามาตลอด ย่าก็เลี้ยงตามภาษาผู้เฒ่าฉันก็ไปไฟรู้ไฟดีฉันก็ไม่เคยไปกินเหล้าเมายาสูบเหล้าสูบยาสูบยามาขี่มอเตอร์ไซค์แอนบ่เคย ไม่เคยไปขี่มอเตอร์ไซค์แอนแอนแอนอะไรไม่เคยมีแต่เลิกเรียนมากลับบ้านกลับช่องรู้ว่าตัวเองเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่แล้วก็เป็นคนที่ดีตลอดเวลาปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดีตลอดเวลาเราก็รู้ว่าเป็นคนแบบนี้ เราก็เติบโตมาได้นี่หว่าโดยที่ไม่มีพ่อแม่ เราเป็นคนดีได้นี่ เราก็เป็นคนดีของสังคมได้นี่